คือเมื่อคืน คือเซียนไงอยากลองประกอบเองนะทุกคนก็ประกอบไปแล้ว โซ่น่าจะตกลงไปข้างในนะครับแล้วคิวรอจูนนะครับ ตอนนี้ก็จูนรถพี่เฟรมอยู่นะครับผมส่วนรถเราก็สตาร์ทติดไปที่เรียบร้อยพี่เฟรมโมให้พี่ รอ พี่ก็ต้องยอมผมสักครั้งหนึ่ง ไม่ยอมเหรอ เฮ้ย พี่ยอมผมสักรอบไม่ได้เหรอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงียนๆทุกท่านนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel ทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมมีแต่57อีกแล้ว ก็ผมก็บอกแล้วว่าได้หมดให้เสียงรถลูกพี่แล้วคือเมื่อคืน คือเซียนไงอยากลองประกอบเองนะทุกคนก็ประกอบไปแล้ว โซ่น่าจะตกลงไปข้างในนะครับแล้วผมก็หมุนแบบว่าหมุนให้มากมันขึ้นมา แล้วก็ พอสตาร์ทแม่งไอหัวไปชน ไอ้วาล์วผมก็งงว่ามันชนได้ไงเหมือนกันนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอลูกพี่มาอันนี้ใหม่แต่จะได้วัดคงวัดแคมใหม่นี่ดูรถพี่เฟรม
ไม่ต้องวัดหรอกมันแรงแล้วไม่ต้องวัดหรอก
แล้วพี่เฟรมลื่นทำไมวะโก้ลื่นทำไม
ได้สตาร์ทรูดแล้ววะได้รื้อเฟืองดู
นี่คันนี้นะครับน็อตนี่ขันกี่ทีนะขัน3ทีต้องเปลี่ยนแบบว่าเชือกแก้ผ่าเปลี่ยนโครงเปลี่ยนก้านนะทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวรอไปจับนี่พาไปดูเชือกกัน คันนี้รถพี่โอ๊ตนะครับผมนี่ทุกคนดูนี่ คือลื่นจัดไม่รู้ว่าจะเอาลื่นไปถึงไหน คือแกทำเองไงเพราะว่าอะไรของพวกพี่แบงค์อะไรที่ว่าแกทำขายทำอะไรนี่ก็พี่โอ๊ตเป็นคนทำหมดนะครับผมพวกข้อวงข้อเหวี่ยงนี่ก็แบบเงากิ๊กเงากิ๊ก ไม่รู้จะเอาเงาไปถึงไหนผมบอกให้แกว่าไม่ต้องไปซื้อกระจกละเดี๋ยวส่องด้วยข้อเหวี่ยงเลยพี่จะเอาแรงไปถึงไหนพี่กลัวโดนพวกนี้ จะไปวิ่งรถกับพวกเราครั้งแรกไงแกก็กลัวโดนไง ฝาแค่ stage 4
ส่งกันบ้านมาดี
พี่จะเอาแรงไปไหนอะแค่นั้นแหละพี่จะไปเก็บลูกพี่ใช่ปะ ลูกพี่รถแกไม่ค่อยแรงวะ แต่แกพ่อก่อนเพื่อนเลยนะ แกแบบจอดพ่อก่อนเพื่อนรอใส่อย่างเดียวทุกคนเสียอันไหมเชื่ออะไรแล้วทุกคน
เอาซื้อบวยมาเยอะๆนะไม่ได้กินนานอยากกินบวย
เสียอันไม้เชื่ออีกแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจแบบว่า ความแรงฝา57อันนี้ใช่ไหม
งานเนียนเหมือนตูดเด็ก
ดูดิ ตอนนี้มีพี่แบงค์แกทำฝาขายนะสำหรับใครที่แบบสอบถามมาว่าอยากได้ฟงอยากได้ฝานะครับผม ไง เสียงใสดูดึงให้ดูไม่ได้ เอาใหม่เมื่อกี้บอกดูดึงให้ดู ปุ๊บเป็นไงเสียงแบบ ไอ้ที่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวรอดูกันว่า เราจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าขนาดจะไม่มีอะไรเมื่อวานมันก็ประกอบแบบปกตินะ ก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยว นี่ไอ้ชาติเราไม่เคยมีแผลเนี่ยเรา
ได้เราไม่เคย
แผลไม่หายเลยหายแล้วดิ
เฮ้ย มันแห้งแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วสี่วาว
เดี๋ยว พอก่อนดีว่าพอก่อนไม่ไหว
นะทุกคนนี่อันนี้ประกอบเองนี่น้องๆบอกว่าพี่ทำไมไม่ลองทำเองผมก็ทำได้ทุกคนแต่ว่าทำแล้วมันจะพังแบบนี้เลยผมก็เลยไม่ค่อยอยากทำไงก็เดี๋ยวหัดไปทุกคนค่อยๆหัดไป ก็ต้อง คือไม่มีใครเป็นมาแต่เกิดต้องค่อยๆหัดไปนะทุกคนโอเคเดี๋ยวรอชมตอนที่ว่าติดเครื่องอะไรค่อยอัปเดตกันอีกทีเนาะ โอเคไป โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ก็ต่อคิวรอจูนนะครับตอนนี้ก็จูนรถพี่เฟรมอยู่นะครับผมส่วนรถเราก็สตาร์ทติดไปที่เรียบร้อยพี่เฟรมโมให้พี่ รอบนี้รถผมมันจะแรงไหมเนี่ยพี่โมให้เนี่ย
โอ้
พี่วางยาผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้วางครับไอ้เหี้ยคนประกอบใครประกอบลงมาใครประกอบมึงเป็นคนประกอบมึงจะมาพูดกู
<laughs> ไม่
เป็นคนมาแค่
ก็อยากลองไงก็อยากลอง
เออ
งานหยาบด้วยทิ้งไว้ตอนเช้างานหยาบ
ไอ้เหี้ยสตาร์ททีกอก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 อันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ต้องรอดู
คิดว่าจะโดนไหมครับทริปนี้ครับ
เฮ้ยโดนยังไงก็โดน
โดนมึงโดนหรือมันโดน
ผมโดน
ไอ้ก็รอดูกันต่อไปนี่รอดูม้าเลยดูกันที่ม้าไดโน่แหละเพราะมันจะแบกน้ำหนักได้เปล่า
พี่โคตรรวยเลย
ทำไมอ่ะใส่ทอง
ฟันเหลือง
ฟันเหลืองเหี้ยฟันขาวไอ้ควายดู นี่
นี่ต้องฟันเหลืองนะคนนี้
ดูดิ ไอ้ซีฟันเหลือง
ถ้าม้าพี่รถแสดงว่ารถพี่ไม่แรง
มารถแสดงว่า
พี่ทำอะไรใหม่นะผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านใช่ไหมพ
ใช่เพราะว่ามัน
ี่โกงด้วยพี่เปลี่ยนก้านใหม่ด้วย
ไม่มันถึงอายุการใช้งานแล้ว
พี่ใส่ก้านฟอสด้วยโอ้ได้5เองอะมาโอ้น้อยเกิน
มันยังไม่ทันได้เขี่ยได้เกลี่ยได้อะไรเลย
ผมไม่ต้องเขี่ยไม่ต้องเขี่ยไม่ต้องจูนผมแค่ขึ้น21ม้าก็มาชิวๆนี่ก็เปิดคันเร่งนิดเดียวเนี่ยพี่
ทำไมมันรู้สึกว่าน้อยๆจัง
เฮ้ยเปิดนิดเดียวเนี่ย เฮ้ย
ยังมันยัง
ผมว่าเอาพี่เท่าไหร่ผมว่า20มี21เนาะ
มันก็อยู่ที่21อยู่แล้ว 21.4
รถพี่ซิมน่าจะเอารถพี่ซิม16ม้าพอ
ไอ้ยี่ซิมันเครียดอะไรไม่รู้มันอมทุกข์ว่ะสาวมันทิ้ง
ใช่เหรอ
วันนั้นไปร้านเหล้าก็ ไปทักจีบผู้สาวนอนยังนอนดึกจังเลยเย็ดคันลมโคตรหวาน
พูดมั่วเกิน
เอ้าพูดมั่วเหรอ
อย่ามั่วอย่ามั่วปลาขอร้อง
เอาไม่ได้มั่วนะครับก็พูดเรื่องจริงอ่ะ ก็พูดเรื่องจริงอ่ะครับติ๊บ
เฮ้ยพี่แต่ว่าไดโน่มันแข็งขึ้นนะ
ใช่ไม่รู้มาทำไปทำอะไรอีท่าไหนแก
อันนี้รถ โกโอ๊ต สรุปเขาจะไปไหนกัน
ยังไม่รู้เลย
ลูกพี่เสียมาจากไหนก็ไม่รู้ นี่ครับทุกคันก็จะเป็นสเตอร์13 29หมดเลยนะครับ แต่รถผมหนักกว่าเพื่อนอ่ะเอาจริงดูอะไหล่เต็มเลย 35โกอันนะครับ
ได้ครับ
ถึงนี้เราอยู่ด้วยกันนะ
แต่
เราอย่าทิ้งกันนะ
เราก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
เราอย่าทิ้งกันนะ เรา
ให้เขาอยู่หัวไปแล้วก็อยู่ในท้ายนี่แหละ
ขอแค่เราไปถึงจุดหมายแล้วแบบปลอดภัยไม่พังก็พอนะอย่าเอาแบบรอบที่แล้วนะ
รอบนี้เช็คเรียบร้อย
ลืมหมวกไว้ไปภูเรือลืมหมวกไว้พี่ต้องกลับไปเอาอีกที่แล้วรอบที่แล้วภูเรืออันยันขึ้นเขาโอ้โหกล้ามขาขึ้นเลยครับคิดดูทุกคนเอ๊ะทำไมสีเครื่องคุณจ้าบจังเลยครับโกอัน
รอบ ก็จับจ้าไปแล้วนะครับอันนี้คือแบบว่า มันก็จับอยู่จับอยู่
จำเหมือนน้องคนนั้นปะ
เฮ้ยอย่าพูดดิ
อ๋อเมียอยู่ดีโอเคครับ
ชักสามเข้าไปแล้ว57ชักสามเนี่ยดูทรงแล้ว
ใช่เหรอ เฮ้ย
แกหมกให้แก
แบบตอนที่เราไม่ได้มาใช่ไหมตอนแกติดโควิดแกก็ซุ่มทำ
ได้ข่าวว่าซุ่มทำจนข้อยังขาดเมื่อกี้ก็ผ่าเครื่องใหม่นี่
เครื่องใหม่แกบอกว่าน้ำมันเครื่องหยด
ผ่ายัง เมื่อกี้ผ่ายัง
หาแล้วน้ำมันเครื่องหยดเฉย
น้ำมันเครื่องหยดผ่าเครื่องใหม่โอเค
ชิวๆอยู่เลย
นี่เฮ้ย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 ยังไม่ถอด AF เลยเนี่ย
เฮ้ยน้ำมันมันยังบางๆนะหนาอยู่
แต่ว่ารถพี่เฟรมอ่ะมันต้องแรงๆนะครับเพราะว่า
แล้วทำไมรถกูท้าย
พี่เฟรมแกตัวหนักครับผมจะพาให้ฟังไหมโอ้
ไม่ใส่หัว
ติดแล้ว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้สิบ่ได้
มือไปมือสองไม่ได้เลยถึงเอ้ยไปมือ25ไม่ได้หรอก
รถผม12,000เท่าไหร่เอง12,100วะ
เดี๋ยวจะ
ปิงไม่ไหวด้วย
กูว่างั้นแหละ
ไม่ใช่ปั๊มติ๊กพี่พังเหรอ
หางเปิดเพิ่มรอบดู
พัง แต่ว่ารถพี่แล้วคนตัวเบาขับโคตรแรงเลยนะ
มันไม่มีคนขี่
แต่คือ
พอให้เด็กขี่ก็บ่นโวยวาย
ทำไมรถพี่ต้องแรงกว่าชาวบ้านเพราะว่าพี่ตัวใหญ่ใช่ไหมเพราะว่ารถผมมันไม่ต้องแรงอะไรมากมายแค่ตามทันก็พอละเอางี้พรุ่งนี้เราใส่กันเลย
เข้าใครเอา
ตอนนี้ก็เลยทำการถอด
ไป
อันนี้ออกแล้วนะครับ AF แต่ว่ากราฟพี่เฟรมไม่ค่อยสวยว่ะเรามาดูครับตอนนี้ถอด AF ออกแล้วผมว่าน่าจะมี
เนี่ย ตัวนี้เหรอ
21ปลายๆครับ มีแน่นอน รถป๋าเฟรมครับคันนี้ อ้าว20
ทำไมม้ามันตกกันทุกคนเลยวะ
ไม่พี่แต่ไดโน่มันแข็งไง
แต่ไม่แข็งจริง
แต่ผมมาแข็งกว่าไดโน่อีก
ผมว่าไม่แข็งไม่แข็งจริง
ไดโน่มันแข็งพี่รอบนี้ เดี๋ยวรอดูว่ารถเราจะได้เท่าไหร่ครับ รอดูว่าม้าใครจะเยอะสุดครับผมว่าม้าเสียอันนี่แหละเพราะเสียอันมีชักห้า เสียอันเขา57ชัก5ครับทุกคน
นี่
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวรอชมครับ21ครับ21.1พี่ พอแล้ว21.1 21.2เรื่องวุ่นๆวัยรุ่น57วุ่นวายจัด ต่อคิวครับต่อคิวขึ้นไดโน่ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมกำลังจูนและรถผมไม่ได้จูนหรอกปั่นไดโน่เลยเฉย21.7พี่21.7ว่ะแค่นี้ผมก็แดกพี่ละ เอาจริงแค่นี้ผมก็แดกพี่แล้วเพราะว่าพี่ตัวหนักด้วยไง พี่ก็ต้องยอมผมสักครั้งหนึ่ง ไม่ยอมเหรอ เฮ้ย พี่ยอมผมสักรอบไม่ได้เหรอ เฮ้ยรอบที่แล้วเรายังคาใจกันอยู่นะ
ไม่แล้วมันติดรถแดง
เฮ้ยรอบที่แล้วพี่อะโดน แต่ผมว่าคันนี้น่าจะเยอะสุดออกมาคันน้ำเงินน้ำเงินนี่ เพราะเขาหมกเยอะสุดและแถมได้ เขาอย่างใหม่นะ
อ่ะท้อ19เลยเหรอ
ใช่เหรอ แต่รถผมท้ายมันแรงนะของพี่ท้องเท่าไหร่
ท้อ16เลย
เฮ้ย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 ไอ้ ท่า
21.2เอาแล้วบอก21.7
ใคร
มึงอะอะไรของมึงอะ
ไม่ 20.7ที่แรกผมมาบอก
อ้าวหลุดอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มึงไข่หรือเปล่าเนี่ย
ขายดิ
ทำไมมันหลุดอ่ะ
ไม่รู้ผมขันทุกอย่างนะ
ไม่รู้แล้ว ท้อ15ไล่ๆกันเหมือนกันเลย
หลุดอีกแล้วผมขันหมดนะแน่นหมดเลยนะโอเคทุกคนประมาณนี้ครับผม โอเคทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นไดโน่ครบทุกคันแล้วนะครับผมเนี่ยก็เช็ครอละเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าใคร จะเป็นโนหนึ่งแต่ก็ไม่พ้นพี่แบงค์อยู่ดีแล้วพี่แบงค์ก็แรงเนาะใช่ไหมพี่เฟรม
เอายก
แต่รถพี่เฟรมแรงกว่ารถผมนะทุกคน
แบกน้ำหนักไอ้นี่ไม่ได้เหรอเอาน้ำหนักเท่ากันไม่ได้
โอ้ผมจะถ่วงยังไงพี่ก็ว่าไปเนาะ
ก็เดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่อง2กระปุกใส่เข้าไป หนักไม่เท่าไหร่หรอก โอ้ มันกลัวว่ะเฮ้ยเหี้ยกลัวอะไรวะน้ำมันหาย
แล้วพี่ไม่ก็ใส่รถใหญ่ไปก็ได้พี่ชาย
ไม่มันต้องใส่รถเราเติมรถเรา
แล้วไม่มันจะใส่ยังไงโอ้โหบอกผมไม่ใช่บอกพี่เค้กก็บอกเองเนี่ย
มันใส่ได้น้ำมันเครื่อง2กระปุกหนักเท่าไหร่เอง
ดูอะทุกคนดูดิ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับเดี๋ยวรอเจอกัน คลิปหน้า ไป